อ่ะ มาเลยครับ อ่ะ ก่อนจะไปเข้าลาวพัฒนา ก่อนจะไปเข้าลาวพัฒนา เรามาดูรัฐบาลเมื่อวานนี้ครับ ที่ผมฝันว่ามีผีผู้หญิงครับ มีผีผู้หญิง นั่งอยู่ที่ธาตุครับ แต่เป็นวัดครับ มันเป็นวัดบ้านครับ นั่งอยู่ที่ธาตุของแกครับ แกที่ว่าแกเรียกผมเข้าไปหาครับ แกบอก ถามอายุผม ผมบอกว่า 55 ครับ แต่บอกว่า 55 แล้วผมก็ถามอายุแกขึ้นไป แกบอกว่าหลัก 3 ครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลยครับ 3 ครับ โอ้โห นะครับ นี่นะครับ สุดยอดความฝันครับ ให้วิ่ง 3 อีกครับ เข้า 3 บนล่างเลยครับ แต่น่าจะบอกให้สองตัวแล้วก็ไม่บอกครับ บอกแค่ 3 ตัวเดียวเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ ส่วนฝันว่าได้ไปเชิญพระเวส ก็มีนี่ครับ มี 13 ครับ <laughs> 13 12 นะ โอ้ น่าจะสมทบกันเลยครับ น่าจะรวมกันเนาะ เอา นี่นะครับ ความฝันของอาจารย์นะครับเด้อ งวดนี้ งวดวันที่ 16 หนึ่งหันครับ โอ้ย เข้า 3 ตัวหนึ่งครับ วิ่ง 3 ครับ แต่ว่าเข้าตัวหนึ่งก็คุ้มครับ เข้าทั้งบนทั้งล่าง นี่นะครับ ดูเลยนะครับ เอ้า เรามาดูลาวพัฒนาครับ วันที่ 17 กันบ้างครับว่า วันที่ 17 ลาวพัฒนามีอะไรครับ บ่แน่นะครับ ลาวพัฒนามื้อแลงอาจ 3 สิมาครับ ลาวพัฒนามื้อแลงบ่แน่ครับ อาจจะมีชุดนี้นำครับ นี่มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ลาวพัฒนาเย็นนี้ครับ โอ้ย เอา ตรวจสอบย้อนหลังได้เลยนะครับ รัฐบาลไทย อ.ดงนาเพลิน ตรวจสอบย้อนหลังเลยก็ได้ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ เอา เด้อ ลาวพัฒนาวันที่ 17 เย็นนี้ครับ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษ นอยสามัคคี นอยปกติ นอย VIP นอยพัฒนา ลาวสามัคคี ลาวพัฒนา ลาวสตาร์ แค่นี้ครับ ของ อ.ดงนาเพลินครับ นอยฮานอยทั่วไปครับผม นะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เกต 35 35 เกต 3 เกต 5 ครับผม 85 78 15 ตัวกันครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เอา ไปดูนี่นิดนึงครับ เรื่องการเสียเวลาที่ 18 ครับ เนี่ยครับ วันที่ 17/3/68 แมวน้อย แมวน้อย ยังอยู่ครับ โอ้ ยังอยู่ที่ 32 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ มันรัฐบาลไทยมาออกอยู่ที่แมวน้อยของวันที่ 17 ครับ โอ้ย เนาะครับเนาะ เบิดคำสีเว้าครับ <laughs> ฮานอยทั่วไป ลาวพัฒนาครับผม แล้วก็ 17/3/68 ครับ 17/3/68 ครับ 82 18 12 ครับผม ตัวกันมี 32 73 75 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ เป็นแนวทางของลาวพัฒนาเย็นนี้ครับ โอ้ ลาวพัฒนาเย็นนี้งามเนาะครับเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ โอ้ เป็นอะไรนะครับ เป็นเนื้อหาของลาวพัฒนาฮานอยทั่วไป ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเลยนะครับ 17/3/68 ครับผม โอ้ยเนาะ จะพากันเฮ็ดอีหยังเนาะ พากันนอนเลยไปเด้อ วุ่นบ่ละของพ่อ แมวน้อย แมวน้อย ครับผม แล้วเราจะได้ไปดู นี่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ไปดูวันที่ 18 อีกแป๊บหนึ่งครับ ครับ วันที่ 18 18/3/68 18/3/68 ฮานอยทั่วไปครับผม แมวน้อย แมวน้อย 092920902 ครับผม 620506 ครับ แมวน้อย แมวน้อย ดูเลยครับ ดูแนวทางของแมวน้อยครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความสนุกสนานครับผม นะครับ เป็นแนวทางของรายวันแมวน้อย มันจะขาดต้องพ่อ โอ้โห โอ้ย ดื้อครับ ครับลูก หลายครับ 10 เป็น 20 ครับ ช่วยให้อาหารน้องแมวด้วยนะครับ อาหารน้องแมวไม่มีครับผม แน่ๆๆๆ โอ้ อ๋อ อ๋อ อ้าว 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 คือส่งผมยากเลย เด็กใหม่ครับ เอามาปล่อยใหม่ครับ โอ้ย อาตแม่อาตมามาปล่อยวัดครับ จักสิว่าจั่งใด เบิดคำสิเว้าอีกแล้วครับ หม่องนี้ก็ได้ เอ้า บ่เป็นหยังครับ ไปเบิ่งวันที่ 18 ต่อไปครับ บ่ต้อง เบิดคำสิเว้า บ่ต้องเว้านะครับเนาะ เขาเจ้ามาปล่อย พระรับเอาเต็มๆ นะครับ แมวกับหมาครับ พากันขนมาปล่อยวัดครับ ญาติโยมก็ได้ อ่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้นะครับ 394 394 94 39 34 ครับ วันที่ 18 ครับ ตัวกัน 64 89 84 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ ดูเอาเลยนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ฮานอยทั่วไป ฮานอยทั่วไปครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ โอ้ แล้วว่ากันดื้ออะไรหมด <laughs> ใช่ละ ซอพอ โอ้ย ซอเขียน ครับ อ่ะ เฮ็ด ครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูวันที่ เบิ่งยาวเลยบ่ครับ เบิ่งยาวเลยบ่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้นะครับเด้อ ดูดีๆ ครับ ดูดีๆ ครับ อันนี้ก็ 18 ครับผม วันที่ 18 ครับ 864 โอ้ งามครับ 864 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม 86 84 ตัวกันเป็น 64 36 34 94 ครับผม นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ ดูครับ 19 ครับ ดูครับ ที่ 19 อาจจะมีลาวพัฒนาครับ ให้ดูเลยครับ นะครับ วันที่ 19/3/68 ครับผม โอ้ 19/3/68 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา โอ้ มี 95 สวยงามมากครับ 95 ครับ ผมก็ชอบครับ เป็นรายวันและลาวพัฒนาครับผม ดูเลยนะครับ เบิ่งหน่อยๆ นะครับ บ่เป็นหยังนะครับเนาะ นะครับ อ้าว มาเลยครับ 9 ด้านนี้เลยครับ เอามาเด้อ ว่าให้นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกัน บ่ได้ว่ากันครับ วันที่ 19/3/68 ฮานอยทั่วไปครับ ฮานอยทั่วไปครับผม ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับผม อย่าลืมนะครับ โอ้ย ตำข้อ โอ้ย ไปทางไหน ไปทางไหน นี่นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม